โทษทีโทษที
ก็เข้า ค่ะ มาเจอ Top Up Tourist นะคะก่อนโควิดเมื่อปีที่แล้วนะคะวันโค้ชซูเจินเข้ามาวันที่ 16 เดือนมกราคม 2563 นะคะเดือนก็เข้ามาได้ประมาณสักเดือนครึ่งนะคะ มาเจอ Top Up Tourist เข้าไปฟังแผนจากท่านประธานโดยตรงเลยนะคะที่บริษัทเข้าไปแบบไม่ได้เปิดใจไปด้วยนะคะเพราะว่าเราเคยทำงานธุรกิจแบบนี้มานะคะแล้วก็ บริษัทก็อยู่กับเราไม่นานนะคะความมั่นคงก็หาไม่มีเอาจริงๆแล้วนะชีวิตของคนเรานะคะก็ไม่มีอะไรที่มั่นคงนะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาถ้าเราเข้าใจ ธรรมชาติของชีวิตนะคะเข้าใจธรรมชาติธุรกิจนะคะเราก็จะเข้าใจนั่นเองนะคะก็แต่มันก็เป็นธรรมชาติอีกเนาะถ้าเราเจอแบบผิดหวังบ่อยๆเราก็จะรู้สึกว่า เราไม่อยากจะเริ่มต้นกับธุรกิจแบบนี้แหละนะคะความรู้สึกนั้นก็เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะแต่พอไปฟังแผนธุรกิจแล้วนะคะไปฟังโปรเจกต์แล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่เราตามหามาทั้งชีวิตนั่นแหละนะคะเรามองว่ามันเป็นธุรกิจที่เราตามหาอยู่นี่นะถ้าเราไม่ทำก็มันก็พลาดโอกาสละนะคะเพราะฟังแล้วเป็นโปรเจกต์ที่ทำออนไลน์ได้ 100% นะคะเพราะสุเจนตัดสินใจทำ Top Up Tourist เพราะว่านะคะท่านประธานบอกว่ามันทำออนไลน์ได้ 100% นะคะเพราะว่าโค้ชสุเจนเป็นคนที่พูดไม่เก่งนะคะแล้วก็มี connection ที่น้อยมากๆนะคะแล้วก็ เป็นคนที่ถ้าเราเจอกัน ก็จะไม่กล้าทักทายใครก่อนนั่นเองนะคะก็จะเป็นคนแบบนั้นก็เลยชอบที่จะทำออนไลน์นั่นแหละนะคะแล้วก็เข้าไปฟังธุรกิจแล้วก็ได้ฟังแผนนะคะก็ตัดสินใจนะคะเข้าร่วมนะคะธุรกิจเปิดรหัสเลยก็เป็นเปิดรหัส XL เลยนะคะตั้งแต่วันแรกนะคะ มีเงินติดตัวไปมีเงินติดบัญชีนะคะที่จะต้องเอาใช้จ่ายในชีวิต ต่อไปเพราะว่าตอนนี้ไปเนี่ยก็ตกงานนะคะตกงานอยู่มองหางานเช่นเดียวกันนั่นแหละนะคะแต่ก็มองหางานแบบออนไลน์นะเพราะสุเจนชอบงานแบบ เขาเรียกว่าอะไรรายได้บนอากาศนะคะก็มองหาอยู่หลายๆที่เลยหลายๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ แล้วก็ไปเจอที่นั่นเราก็ตัดสินใจเลยนะคะเอาเงินที่เรามีอยู่นี่แหละซื้อแพ็กเกจ XL เลยไม่กลับมาบ้านมาถามใครเพราะที่บ้านไม่มีใครให้ถาม <laughs> มีแต่ลูกชายนะคะอยู่กับลูกชาย2คนถามก็ไม่ได้คำตอบนะคะก็ตัดสินใจค่ะเพราะว่าเราเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะโค้ชสุเจนเป็นเสาหลักของครอบครัว นะคะแล้วก็ พอเปิดรหัสปุ๊บนะคะก็ ต้องขอขอบคุณ upline นะคะที่เปิดโอกาสมาส่งสุเจนนั่นแหละนะคะเขาเรียกว่าเป็นนางฟ้า มาส่งให้สุเจนได้ไปรู้จักบริษัท Top Up Tourist นะคะแล้วท่านก็จากเราไป <laughs> นะคะท่านก็จากเราไปทิ้งเราไว้นะคะ แต่ก็ต้องขอขอบคุณท่านนะคะที่ได้นึกถึงเรานะคะแต่เราก็ยังเห็นกันอยู่ใน Facebook ในออนไลน์นะคะเรายังเจอกันอยู่ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆเลยนะคะที่ได้พาสุเจนมาเจอสวรรค์นะคะมาเกิดใหม่นั่นแหละนะคะมาเกิดใหม่ในดงของมหาเศรษฐี <laughs> นะคะ ก็ใช้ออนไลน์นะคะใช้ออนไลน์ทำงานตั้งแต่วันแรกนะคะ เราเกิดจากความสำเร็จนะคะที่โค้ชสุเจนเจอ สำเร็จได้เพียงแค่ประมาณแค่เดือนครึ่งนะคะในการที่ เรียนรู้นะคะในช่วงแรกก็เป็นเหมือนกับทุกท่านเลยเข้าไปก็ฟังแผนนะคะว่าจะรวย <laughs> นะคะจะมีเงินเป็น10ล้าน100ล้านนะคะเรามองตรงจุดนั้นเลยนะคะแต่นะคะเราก็ยังงงอยู่กับแผนธุรกิจนะคะในช่วงแรกๆนะคะแต่ไม่ได้งงนานหรอกนะคะเพราะว่าเรามี YouTube ของท่านประธานตอนนั้นมี5คลิปนะคะซึ่งเป็นคลิปที่ท่านประธานได้พูดไว้ตั้งแต่เริ่มเฟส2เข้ามานะคะยังเป็นแผนเดิมๆอยู่นะคะก็ฟังค่ะนะคะโค้ชสุเจนก็ค้นหานะคะคลิป Top Up to List นะคะ search เข้าไปใน YouTube เลยตอนนั้นยังไม่มีคลิปมาของผู้นำหลายๆหลายๆคนมาให้กับเรานะคะก็ search เข้าไปใน YouTube ค่ะแล้วก็ตั้งใจฟังนะตั้งแต่วันแรกกลับมานะคะแล้วก็สร้างห้อง Open Chat สำรองไว้เลยนะเราไปซื้อสินค้าและแพลตฟอร์มมาแล้วนะคะโค้ชสุเจนก็ต้องมีร้านค้าของโค้ชสุเจนอยู่บนออนไลน์นะคะอยู่บนออนไลน์อยู่กลางอากาศนะคะก็คือห้อง Open Chat ก็ตั้งขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ไปหาข้อมูลนะคะจากแหล่งต่างๆแหล่งกลุ่มต่างๆนะคะตอนนั้นก็ยังไม่มีกลุ่มมากมายเลยนะคะแต่มี YouTube นะคะอยู่ใน YouTube นั่นแหละนะคะก็เอามาเป็นข้อมูลนะแล้วก็เรียนรู้นะคะฟังแผนฟังตลอดเลยนะฟังตลอดเวลานะคะโค้ชสุเจนจะฟังถ้าฟังอะไรแล้วจะฟังแบบ ทุกแม้กระทั่งเข้าห้องน้ำนะไม่ทราบว่าใครจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะตั้งเช้ายันเย็นนะคะไม่ฟังอย่างอื่นเลยนะไม่เปิดรับอะไรเลยนะไม่เปิดรับข่าวสารทีวีมีนะคะที่บ้านแต่ไม่เคยเปิดดูเลยไม่รับข่าวสารอะไรเข้ามานะคะทุกอย่างจะเป็น Top Up to List ตลอดเวลาทุกลมหายใจนะคะก็ลงมือทำด้วยการส่งต่อนะคนที่เรารู้จักก่อนนะคะคนที่เรารู้จักก่อนเป็นญาติก่อนนะคะญาติที่บ้านมีอยู่ไม่กี่คนเองนะคะเขาก็เข้ามานะแต่เขาไม่ได้ทำธุรกิจนะคะเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัด ก็เข้ามาซื้อซิมไปใช้นี่แหละนะคะแล้วก็ ก็ตอนแรกก็ ทักหาเพื่อนร่วมธุรกิจกันไม่กี่คนนะคะหลังจากนั้นตัวเจนก็ใช้ Facebook เลยนะคะในการส่งสื่อสาร ในการโฆษณาโปรโมทนะคะแพลตฟอร์ม its เนี่ยออกไปนะคะแล้วก็ประมาณเดือนมีนาคมนะคะก็ขึ้นตำแหน่ง Ruby เลยก็ช่วงนั้น work from home นะคะก็อยู่บ้านนะก็ได้ทำเต็มที่นะคะออนไลน์บอกได้เลยว่าถ้าอยู่บ้านน่ะได้เนื้องานมากๆเลยนะคะมีได้เนื้องานจริงๆได้ทำงานแบบเต็มที่ออนไลน์ถ้าเดินทางนะคะก็จะเนื้องานจะน้อยลงนะคะแต่นะคะในช่วงนั้นนะคะก็จะเจนwork from home ขึ้นตำแหน่ง Ruby นะคะภายใน15วันนะคะในเดือนนั้นนะคะก็มีมันก็มีคนเข้ามานะคะมา แบบง่ายๆนะคะคือ เขาเห็นเราโปรโมทไปที่ Facebook เนี่ยนะคะเขาก็จะสนใจแล้วก็ทักเข้ามาถามเรามันคืออะไรนะคะหลังจากนั้นนะเรามีความรู้จากการที่เราฟังคลิปฟัง YouTube อยู่แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถอธิบายให้เขาเข้าใจได้ง่ายนะคะแล้วก็สมัครกันบนออนไลน์เลยเปิดรหัสสอนกันบนออนไลน์เลยนะคะก็ทำแบบนั้นนะคะก็มี เราอะไรนะ work from home อยู่ประมาณ 2-3 เดือนนะคะโค้ชซูเจินก็ขึ้นเป็นตำแหน่ง Pearl ติดต่อกันเลยนะ3เดือนนะคะแล้วบริษัทก็เริ่มเปิดนะคะเริ่มเปิด ให้เข้าไปนะคะก็แบ่งเวลานะคะอยู่บ้านทำงานนะคะอยู่ที่บ้านแล้วก็เดินทางไปที่คฤหาสน์นะคะเดินทางไปที่คฤหาสน์3วันนะคะตามฟังก์ชันนะคะที่ท่านประธานได้จัดให้กับพวกเรานะคะ ตอนช่วงเดือนมีนานะคะฟังก์ชันที่โค้ชสุเจินใช้ก็จะเป็นฟังก์ชันของท่านประธานนะคะที่ท่านเนี่ยเมตตาเรานะคะที่มาบรรยายแผนนะคะตอนนั้นท่านจะบรรยายแผนทุกวันเลยก็คือจันทร์ วันทุกวันนะคะจะเว้นวันนะคะก็มี3วันใน1สัปดาห์ท่านบรรยายแผนโค้ชสุเจินก็จะใช้ฟังก์ชันนั้นแหละนะคะในการที่เชิญคนเข้ามาฟังนะคะพอเขาเข้าฟังเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองนะคะหลักการทำงานออนไลน์ของโค้ชสุเจินก็จะส่งข้อมูลข่าวสารส่งข้อมูลให้กับคนที่สนใจนะคะให้เขาฟังจนเข้าใจนะคะถ้าเขาไม่เข้าใจอะไรเขาก็จะถามเรานะคะ แค่นั้นเองนะคะการทำออนไลน์จะไม่มีการตื้อง้อขอร้องนะคะไม่ตื้อนะคะก็คือส่งข้อมูลตามที่เขาต้องการจนเขาเข้าใจแล้วเขาตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจกับเรานะคะหลังจากนั้นเราก็จะดำเนินการสอนนะคะให้เขาทำนะคะตามรูปแบบนะคะโค้ชสุเจนก็จะสอนให้เขาสั่งซื้อซิมเองนะคะโค้ชสุเจนจะมีใช้เปิดรหัสเนี่ยคือ จะแยกส่วนนะคะถ้าคนสนใจเข้ามาเนี่ยโค้ชสุเจนจะให้เขารู้ก่อนนะคะว่าเขา จะต้องซื้อลิขสิทธิ์นะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วเข้ามาในฐานะของ เป็นหุ้นส่วนนะคะเข้ามาในฐานะของคนที่จะต้องอยากจะสร้างอาชีพอยากมีรายได้นะคะโค้ชสุเจนจะไม่ค่อยนำเสนอว่า เป็นในเรื่องของใช้ซิมนะคะเพราะว่า คนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะเข้ามาแล้วเขาจะ เขาจะเข้าใจว่า ไม่ได้มาขายซิมตั้งแต่เริ่มต้นแรกเลยนะคะของโค้ชเจนจะเป็นอย่างนั้นซะส่วนใหญ่จึงเขาจึงเข้ามาปุ๊บถามปั๊บเลยว่าหนูสนใจธุรกิจค่ะขอเลือกไซส์ XL ค่ะนะคะ L ค่ะนะคะ S เนี่ยน้อยมากเลยนะคะโค้ชสุเจนแนะนำคนไปติดตัวเลยลูก70คนนะคะจากออนไลน์จากคนแปลกหน้าทั้งหมดนะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น XL นะคะจึงทำให้โค้ชสุเจนขึ้นตำแหน่ง Ruby ตำแหน่งมาเรื่อยๆได้ง่ายนะคะในช่วงนั้นนะคะ ก็เปิดรหัสนะคะเปิดรหัสปุ๊บโค้ชสุเจนก็จะสอนให้เขาสั่งซื้อซิมด้วยตัวของเขาเองนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะกับทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามานะคะ ก็จะมีส่วนน้อยที่เข้ามาแล้วแบบออนไลน์ไม่ค่อยเป็นนะคะทำไม่เป็นนะคะโค้ชสุเจนก็จะใช้วิธีการ ออนไลน์นี่แหละนะคะใช้ไลน์ใช้ สอนนะคะทุกขั้นตอนเลยนะคะพยายามค่ะโค้ชสุเจนจะพยายามสอนแต่ละคนให้ทำเป็นด้วยตัวเองนะคะจะเป็นแบบนั้นซะส่วนใหญ่นะคะจึงพอสำเร็จแล้วนะคะสุเจนก็จะ เป็นคนสำเร็จที่ เขาเรียกว่า เหมือนกับว่างนะคะเหมือนกับจะว่างนะคะก็เลยเอาเวลาตรงนั้นแหละนะคะมาได้มีเวลาตรงที่ตรงนั้นเอามาทำฟังก์ชันต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการอัดคลิปขั้นตอนนะคะตั้งแต่การเปิดรหัสยังไงการรักษาสิทธิ์ยังไง การ ซื้อซิมแล้วใช้แพ็คยังไงทำแพ็คยังไงนะคะจะได้100 RV โค้ชสุเจนก็จะมีเวลามานั่งทำคลิปนะคะอัดคลิปด้วยตัวเองนะคะแล้วก็เอาไป เรียงไว้นะคะ1 2คุณเข้ามานะคะคุณมี จะต้องทำอะไรเป็นขั้นตอนแรก1 2 3นะคะแล้วก็ทำงานพื้นฐานนะคุณจะทำอะไรบ้างสุเจนก็ทำคลิปไว้ให้นะคะแล้วคนที่เข้ามาเขาก็จะเรียนรู้จากคลิปการเรียนรู้จากคลิปดีนะคะเพราะว่าเราสามารถอยู่ที่ไหนก็เรียนรู้ได้นะคะเพราะเราเนี่ยซื้อซิมไปใช้แบบฟรีอยู่แล้วนะคะเราอย่าให้มันเสียประโยชน์เลยนะคะเพราะว่ามันใช้ได้ฟรีอ่ะมันเปิดได้ตลอดเวลามันดูคลิปได้ตลอดเวลานะคะมันโทรได้แบบไม่อั้นนะคะเราใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดกับการทำธุรกิจอ่ะมันดีถ้าดูคลิปเราดูไปคลิปเราสามารถหยุดเขาพูดได้ <laughs> นะคะมันมีปุ่มให้หยุดนะคะพอพูดเลยไปแล้วเอ้ยเราไม่ทันเราก็กดปุ่มให้มันหยุดนะคะแล้วก็ทำตามแค่นั้นนะคะทำตามนั้น เชื่อไหมถ้าทุกคนดูคลิปแล้วทำตามนั้นให้ได้ครบทุกอย่างทำครบแล้วกลับไปย้อนทำม้วนทำอยู่อย่างนั้นมันจะทำให้เราเกิดความชำนาญทำให้เราเกิดความเก่งขึ้น ทุกๆวันไม่ต่างอะไรกับการที่เราออกไปคุยกับคนนะคะไปคุยกับคนนี้เราอาจจะพูดติดติดขัดขัดอึกอึกอักอักนะคะพูดไม่ค่อยชัดเจนแต่พอไปคนที่สองคนที่สามเราจะ smooth เราจะเนียนนะคะ เราฟังเราไปพูดค่ะยิ่งทำบ่อยๆลงมือทำซ้ำๆในสิ่งเดิมๆสม่ำเสมอมันจะทำให้เราเก่งขึ้นทุกๆวันสมองเราก็จะโลดแล่นนะคะ มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะเหมือนกันเลยนะออนไลน์ก็เหมือนกันนะคะมันก็จะอะไรที่เราทำซ้ำๆนั่นแหละมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ หมดเวลานะคะให้เวลา15 นาทีนะคะไม่เป็นไรนะคะทุกท่านวันนี้นะคะจากคลิปที่โค้ช ซูเจินได้ทำค่ะมันกลายมาเป็นการสอนสดค่ะที่โค้ช ซูเจินและผู้นำหลายๆท่านนะคะมา เอาเวลามาแบ่งเวลาค่ะมาช่วยกันคนละครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงนะคะหรือบางคนเหมาไป3 ชั่วโมงในการสอนให้แบบสดๆนะคะ ไม่เข้าใจตรงนี้ถามนะคะยิ่งกว่าคลิปอีกเลยนะคะไม่เข้าใจตรงนี้ถามนะคะเราเปิดกันมา21วันแล้วค่ะทุกคนนะคะไม่รู้ว่าใครเข้าไปเรียนกับเราครบ21วันเต็มๆหรือยังนะคะแต่บอกได้เลยนะมีหลายๆท่านนะคะจากออฟไลน์ค่ะใช้ไม่รู้งงคุณทำยังไงออนไลน์คุณมีขั้นตอนแบบไหนนะคะเข้าไปเรียนกับเราตลอดนะคะตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วนะคะว่าเราทำงานแบบไหนเริ่มเข้าใจนะคะแต่หลังจากนั้นเขาต้องไปลงมือทำเพื่อฝึกความชำนาญให้ตัวเองชำนาญและคล่องตัวนั่นเองนะคะก็เราก็เปิดกันนะคะหลังจากนี้9 โมงไปจนถึง 5-6 โมงเย็นจนถึง4 ทุ่มค่ะเราอยู่กับโทรศัพท์ตลอดเวลาบอกได้เลยว่า นะคะ175 บาทของเราสร้างเงินแสนเงินล้านให้กับเราได้แน่นอนนะที่สำคัญไปกว่านั้นคือแบตมันหมดนะคะโทรศัพท์มันเสื่อมนะคะต้องไปซื้อโทรศัพท์กันใหม่กันเลยทีเดียวนะคะยอมนะคะทุกคนถึงแม้เราซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะแต่เราอะมาสร้าง Big Data นะคะสร้าง Big Data ที่ Big Data จะทำเงินให้กับเราได้